เด็กชายกับความจริง
การละครั้งหนึ่ง เด็กชายชื่อพีทชอบเล่นสนุกกับเพื่อนๆ แต่บางครั้งพีทก็มักจะโกหก เพื่อเรียกร้องความสนใจ
วันหนึ่ง พีทแกล้งบอกเพื่อนๆว่า มีเสือโผล่มาใกล้หมู่บ้าน ทุกคนตกใจรีบวิ่งหนี
เพื่อนๆรู้ว่าพีทโกหก ทุกคนไม่พอใจ และบอกว่าถ้าโกหกอีก เราจะไม่เชื่อเธอแล้วนะ
วันต่อมา มีสุนัขจิ้งจอกตัวใหญ่เข้ามาใกล้เล้าไก่จริงๆ พีเตอร์ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนคิดว่าเขาโกหกเหมือนเดิม พีทรู้สึกเสียใจที่เคยพูดไม่จริง สุดท้าย พีทได้เรียนรู้ว่า การโกหกทำให้เสียความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ตั้งใจพูดแต่ความจริงเสมอ